ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำหรับวันนี้มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับดิฉันอุศนีมัดและค่ะเริ่มกันด้วยเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยในพื้นที่อำเภอเบตงหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมที่บ้านพักตำรวจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้ค่ะโดยภายหลังเกิดเหตุคาร์บอมที่แฟลตตำรวจสถานีตำรวจภูธรนราธิวาสเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต1นายคือร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันธนิยะรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรนราธิวาสปฏิบัติงานจราจรมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 43 รายแฟลตอาคารที่พักรถยนต์ได้รับความเสียหายจำนวนหลายคันสำหรับในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาพันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงได้สั่งการให้ตำรวจในสังกัดยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดตรวจสอบบุคคลยานพาหนะที่เข้าออกเมืองเบตงตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถจักรยานยนต์รถยนต์อย่างละเอียดรวมถึงบุคคลที่มีสัมภาระที่น่าสงสัยก่อนที่จะเข้าไปติดต่อสถานที่ราชการในสถานีตำรวจภูธรเบตงหรือที่บ้านพักแฟลตตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเบตงและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการเปิดเบาะรถจักรยานยนต์และแขวนหมวกกันน็อกไว้ทุกครั้งจอดรถในจุดที่กำหนดก่อนจะมาติดต่อราชการนอกจากนี้ยังเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและรถของหน่วยงานราชการทุกคันก่อนที่จะขับเข้าไปจอดที่สถานีตำรวจภูธรเบตงรวมถึงแฟลตตำรวจและบ้านพักของเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมอีกพร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลบุคคลวัตถุต้องสงสัยป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เนื่องจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นพื้นที่การพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้จะไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นแต่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้บูรณาการเฝ้าระวังป้องกันการก่อเหตุอย่างต่อเนื่องจึงขอให้ทุกหน่วยยกระดับระวังป้องกันขั้นสูงสุดและขอให้ทุกหน่วยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทและปลอดภัยและสำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวหากพบเห็นสิ่งผิดปกติบุคคลต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัยสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 191 หรือ 1341 ตลอด 24 ชั่วโมงขณะที่ทางด้านของนางสาวนูเรียอาแวประชาชนชาวอำเภอเบตงกล่าวว่าตนขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บและครอบครัวทุกคนขอให้ทุกคนเข้มแข็งและเติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันก้าวผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้ซึ่งการก่อเหตุรุนแรงไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยมีแต่จะสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเริ่มหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวเศรษฐกิจกำลังเติบโตพี่น้องประชาชนกำลังกลับมามีรายได้พอมีเหตุการณ์ความรุนแรงส่งผลต่อภาคธุรกิจและการท่องเที่ยวคนทำมาค้าขายก็ลำบากสิ่งที่เราในฐานะประชาชนจะทำได้ก็คือการช่วยกันทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาดูแลพื้นที่ช่วยเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วย
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้